ปมสัมพันธ์หนุ่มกรรชัย หลังไม่ไปงานแต่งเวฟสาริน หลังจากหนุ่มกรรชัยเคยมีประเด็นน้อยอกน้อยใจเพื่อนสนิทอย่างเวฟสารินเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ที่หนุ่มกรรชัยเคยลั่นกลางรายการสดว่าที่ไม่ได้เดินทางไปร่วมงานแต่งเวฟสารินกับบุ้งสธี เพราะอีกฝ่ายไม่เชิญ รายการดังดำเนินรายการโดย 3 พิธีกร เกตการเก้า หญิงรัฐา และออฟปองศักดิ์ที่เชิญหนุ่มกรรชัยและมดดำคชาภามาเป็นแขกรับเชิญต่อเนื่องในเทปที่ 2 ได้ทำเซอร์ไพรส์หนุ่มกรรชัยด้วยการเชิญเวฟสารินมาร่วมรายการให้เผชิญหน้าเคลียร์ใจในประเด็นนี้กันแบบหมดเปลือก โดยเวฟสารินมาพร้อมกับบุ้งสธีภรรยาและน้องบุญลูกชายในวัยกำลังน่ารักที่วิ่งถือซองเข้ามาให้อาหนุ่มกรรชัยในสตูดิโอพร้อมบอกขอมันนี่ซึ่งหมายถึงซองงานแต่งของเวฟสารินและบุ้งสธีในขณะที่เวฟสารินหลังเจอหน้ากับหนุ่มกรรชัยก็เอ่ยปากตัดพ้อต่อหน้าหนุ่มกรรชัยว่าจนลูกผมโตแล้วซองงานแต่งก็ยังไม่ได้ตังรับขวัญหลานก็ไม่มีทำเอาหนุ่มกรรชัยสวนกลับว่าเชิญผมไปงานแต่งหรือเปล่าทำให้ทั้งคู่ต้องนั่งเคลียร์ใจประเด็นนี้กันกลางรายการเวฟสารินบอกว่าเรื่องของเรื่องโทรไปก็ไม่รับหนุ่มกรรชัยบอกว่าจริงๆมันไม่มีอะไรเลยวันนั้นทำรายการข่าวใส่ไข่มดดำพูดถึงเรื่องไปงานแต่งคุณเวฟคุณบุ้งมาแล้วเขาก็ถามว่าทำไมพี่หนุ่มไม่ไปเราก็เลยบอกไปว่าก็เขาไม่ได้เชิญแค่นี้แหละข่าวก็เอาไปลงแล้วเวฟก็โทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะจัดงานใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อหนุ่มกรรชัยเลยเวฟสารินพูดต่ออีกว่าแล้วประเด็นคือผมจัดงานขึ้นมาจริงๆนะจัดงานเล็กๆแถวเอกมัยเชิญแค่เพื่อนสนิททุกคนไปหมดรอคุณหนุ่มกรรชัยมาเปิดงานแต่คุณหนุ่มก็ไม่ได้ไปซึ่งหนุ่มกรรชัยได้ตอบถึงประเด็นที่ไม่ยอมไปร่วมงานเลี้ยงครั้งที่2ของเวฟสารินและบุ้งสธีไว้ว่านึกว่าเป็นเพียงการพูดเล่นไม่คิดว่าจะจัดขึ้นมาจริงๆพร้อมยืนยันต่อหน้าเวฟสารินและ3พิธีกรว่าไม่ได้มีการงอนอะไรทั้งนั้นทั้งนี้เวฟสารินยังนำของชำร่วยจากงานแต่งที่เก็บเอาไว้ถึง3ปีมามอบให้กับหนุ่มกรรชัยกับมือเพื่อเป็นการจบข่าวเมาส์ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็รับไว้พร้อมสัญญาจะโอนตังค่าซองงานแต่งและรับขวัญหลานหลังรายการจบ